นี้ประวัตินะ ตำนานดอยพระบาทนะโดยสังเขปนะฮะใน การพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้นะที่แห่งนี้เรียกว่าดอยพระบาทขนาดนั้นมียักษ์
ไอ้เป็นสุดยอดนะ
อาราวี ซึ่งเป็นยักษ์ที่ดุร้ายชอบเบียดเบียนชีวิตมนุษย์และสัตว์
ไอ้มีคนไปแล้วแหละค่ะนะ
พระองค์จึงได้ ทรงโปรด อาราวียักษ์จนหันมา ประวารณาตนนะใช้พุทธศาสนาจนเป็นคอนเสิร์ตของพระอรหันต์ตลอดจนทวยเทพเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของม่อนดอกอักโข จนเมื่อยักษ์ถึงแก่กรรมได้ทอดตัวเป็นภูเขายาวเหยียดจากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออกกลายเป็นทิวเขา วิเชวะ ที่มองเห็นเป็นรูปยักษ์นอนหงายได้ในระยะไกลอ๋อเหรอ
ดินแดนแห่งสวงสวรรค์
โอ้นี่เหรอ อ๋อ ซึ่งประกอบไปด้วยดอยสามดอยเรียงต่อกันได้แก่ดอยปู่ยักษ์ดอยผาแดงและดอยพระบาทตามลำดับโอ้ นี่เหรอ ในความเป็นมาของเรา
เดือนเก้าแรมเก้าค่ำเป็นวัน
นี่ไง
ประจำทุกปีเลย
ประมาณ